เครื่อง IPL แบบทำเองที่บ้านนะคะ จะไม่ใช่การกำจัดขนแบบจริงจังค่ะ แต่จะช่วยชะลอการเติบโตของขนนะคะทำให้ขนขึ้นช้าลงค่ะ แต่ว่าหมอก็ไม่ได้แนะนำให้ทำเองที่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน พลังงานไม่เสถียร control พลังงานไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการ burn ผิวไหม้แล้วก็ผิวหนังอักเสบได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะก็คือเรื่องของพลังงานค่ะ ทั้งตัว IPL แล้วก็ไดโอดนะคะ จะใช้คลื่นความยาวที่น้อยกว่าตัว YAG เลเซอร์ค่ะ ก็จะทำให้ไม่ลงลึกถึงรากขนนะคะทำให้ต้องทำบ่อยทำหลายครั้งค่ะ ส่วนตัวหมอนะคะ แนะนำให้กำจัดขนด้วยการใช้ YAG เลเซอร์ค่ะ เพราะว่าเหมาะกับผิวคนเอเชียมากที่สุดนะคะ ลงลึกถึงรากขนกำจัดขนได้อย่างถาวรค่ะ มีความปลอดภัยมากกว่า และเครื่องได้มาตรฐานกว่านะคะ และที่ Sera Clinic ของเราทุกสาขานะคะ เราจะเลเซอร์กำจัดขนโดยคุณหมอทุกเคสค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยและผิวไม่ burn อย่างแน่นอนค่ะ